คุณต้องเอาปืนผมไปเล่นก่อนไปผมกินข้าวไป
ไม่ได้เล่นก่อน จบตานี้ครับไปกิน
เข้าไฮไปเข้าไฮ ปืนน่ารักทั้งคู่เลย
ไม่เอา ปืนแต่ละคนยิงไกลทั้งนั้นยิงเข้าไฮ
ผมชาร์จได้ไหม
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน ไปบุกเข้าตี บุกเข้าตีจัน เมืองแพ เมืองท่าแพ
กดตั้นเหรอ
บอดยิงใครอ่ะ เอ้ยบอดตายด้วยวะกูได้ยินเสียงบอดร้องเออเออ
อ๋อไอ ไป2 เม็ดนะพี่กระสุนผมหายไป2 เม็ด
อ๋อน้องยิงเหรอ แต่พี่ไม่ได้ยินเสียงปืนน้องนะพี่ได้ยินแค่ยา
อ๋อ สงสัยปืนผมมันเงียบเกินไปพี่
ไม่หูฟังพี่ เกมมันไม่ค่อยดี ไม่ใช่เกมไม่ดีอะโทรศัพท์ไม่ค่อยดี เสียงก็ขาดหาย
เฮ้ยอยากเจออีกโว้ย
หงายทองเม็ดเดียวหลับในจะรู้เรื่อง อืมไม่เจอเลยวะ เทียบเป้ามันเป็นเป้าเด่นนะเนี่ยอยู่อย่างเนี้ย อยู่บนเขาแบบนี้แม่งเป้าเด่นชะมัดเลย แล้วเสียงปืนตรงไหนอะ
เออบอลลั่นพี่
ลั่นลั่นใส่ใคร
ลั่นใส่ผม หน้าล่างอะไรอ่ะ บอดเหรอพี่หนูท่อ เมื่อกี้บอดยิงใครว่าใส่แม็กละ
ไม่รู้นะ ถ้ามันเกิดหมู่บ้านที่ตะวันออกอะมันจะยังไม่เข้ามันจะไม่ไปไหนมันจะฟาร์มของอยู่
ว่าตรงนี้เล่นเล่นตรงนี้สักพักก่อนก็ได้
หนูทอดกูตายไอ้เหี้ย โอ้กูกดยิงไม่ออกอีกแล้วกระสุนไอ้เหี้ย
โดนอะไรอะพี่
โดนปืนเคาะเหี้ยกดยิงไม่โดนอีกแล้ว หนูท่อมันอยู่ตรงรถ บ้านเล็กๆรถล้างอยู่หนูท่อ มันอยู่ตรงบ้านเล็กๆรถล้างมันมาน่าจะมาศพกูแล้วอะเล็งที่ศพกูหน่อย โอ้ยเหี้ยกูก็วางเป้าตรงแล้วกูกดยิงทำไมไม่ได้ออกกระสุนวะ โอ้ กูก็กดยิงแล้วนะประเด็นนะ อะไรอะ แล้วทำไมกูออกมาหน้านี้อะ โอ้ กดออกตอนไหนกูไม่ได้กดออกกูกดย้ำๆที่ปุ่มยิงไอ้เหี้ย มันใช้ mini scope 17หนูท่อ มีปืนพกมีมินิ14มินิ14ไอ้ที่ปืนชอบกูเอาไปเลยเคาะบ่อยๆอะ มันใช้กระสุนมันใช้เกาะไอ้กระสุน3ใช้ scope 17
เฮ้ยพี่หนูท่อ ข้างในนี้มันลั่นพี่หรือลั่นใครเนี่ย
มันอยู่ข้างนอก
แล้วข้างในมันลั่นใครวะบอท
แล้วกูเผลอกดออกไปด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งตายเถอะ เผลอกดออกแล้ว
เฮ้ยสโคปตรงไหนไอ้สโคปของพี่ป่ะ
โอ้วางเป้าที่หัวแล้ว
อ๋อ
ไม่รู้ ยังไม่ได้ไปดูตรงที่พี่พูดเหรอ โอ้แม่งย้ายจุดไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
พี่หนูท่อ
มันย้ายจุดแล้วแหละป่านเนี้ยระวังแล้วกัน
พี่หนูท่อวิ่งฟาร์มอยู่นี่ไอเอาศพพี่อยู่ตอนนี้ มันวิ่งเข้านี้แล้วเปล่าพี่มันวิ่งเข้าบำบัดแล้วเปล่าพี่หนูท่อ
อะไรวะ แม่ง โคตรเซ็งเลย เราเผลอกดออกด้วยไอ้เฮีย มันใช้สโคปเดียวกันกับมึงอะหนูท่อเสาไหนต่อ190 บาท กูได้ยินมึงอยู่ตอนเนี้ย ไปหายิงฝั่งนู้นนะ เออทางออกยังไงวิ่งทางนั้นแหละ มันจะง่าย โอ้โหทางออกแม่ง ทางออกแม่ง2,000ไอ้เหี้ย1,000 1,200ไอ้เหี้ย ทุเรศ โกน้ำมาสี่ป๋องเนี่ยไม่พอนะ
โอ้ยพี่ผมโดนผมโดนพี่ผมโดนพี่ผมโดน พี่ อยู่บนเขา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยไม่แรกหำดับอ่ะ
บนเขา บนเขาตายหนึ่งบนเขาตายหนึ่ง ไอ้น้องตายเหรอ
ใช่
หนูท่อมึงเช็คดูทางขวามันจะลงมาหรือเปล่า
ไอ้ปืนเคาะ BM59 BM59
จะขึ้นข้างบน
กระสุนธรรมดากระสุนสาม
มันตายกูตัวหนึ่งแล้ว เหมือนกูเห็นมันจะลงมาทางขวาตัวหนึ่งระวังนะทางที่เราเกิดอ่ะ
ถ้าหมัวหนูตายก็ใช่อะพี่มันเล่น BM59
เอ้ยเสียงใต้ตีนกูคืออะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เจ้าปืนผมไม่เล่นเข้าไปเลยนะ ในตัวผมมีระเบิดควันอยู่
หนูท่อโดนนัดหนึ่งละโดนนัดหนึ่งละเหลือตัวหนึ่งโดนนัดหนึ่งละ เจ็บมันเจ็บมันนอนอยู่ แต่มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนล็อกสองล็อกสอง
เออ
ใครยิงกูเนี่ย หนูท่อใครยิงกูข้างหลังเนี่ย โอ้ยมันมาได้ไงวะ กูเครียดที่หายเหี้ยวิ่งมายิงกูจากข้างหลังเนี่ยนะ โอ้ มันไปหากูได้ยังไงล่ะเพื่อน
อ้าว เหลือคนเดียวแล้ว
โอ้ บนหินน่ะอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละมันวิ่งมาจากทางนี้เมื่อกี้
น่าจะวิ่งมาก่อนนะพี่แต่ตัวนั้นมันนั่งอยู่คนเดียวนะผมหันไปดู
แต่คนละตี้อะไรมันไม่ใช่ โดนตัวเดียวกับไก่น้องยิงนะเมื่อกี้มันวิ่งขึ้นมายิงกูจากข้างหลังไอ้เหี้ย วิ่งมาจากทางมึงอ่ะหนูท่อ เหลืออยู่ข้างบนเขาฝั่งที่มันยิงมาตอนแรกอ่ะตัวเดียว อะไรข้างหน้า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 อีกตัวหนึ่ง ตายจบ มึงเล็งเขาปืนใหญ่หน่อยเล็งเขาปืนใหญ่หน่อยเล็งเขาปืนใหญ่ เออไปไป ไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ยระเบิดไฟเสียงระเบิดไฟเสียงกูจับนี่หว่าเนี่ย กูจำได้เลยกูถือระเบิดไฟว่าจะปาใส่มัน กูดันแหลกกูปาไม่ทัน โอ้ยลั่นอีกแล้ว เก็บไปเลยเพื่อนเก็บศพเลย นี่กูเซ็งมากเลยเฮียแม่งหลอยยิงหลังกู กูยาแก้ปวดกูก็บดฤทธิ์วิ่งก็ไม่ออก จะยิงโมซินใส่ก็ยิงไม่ได้แม่งวิ่งซิกแซกมา
กลางแจ้งไงผมเมื่อกี้
เฮ้ยเมื่อกี้
เห็นผมก่อนไงผมวิ่ง
วิ่งซิกแซกมายิงโมซินก็ไม่ได้
นำอ่ะ
กำระเบิดไฟดันถือฟั่วมาฟันกูไอ้เหี้ย โคตรทุเรศเลยเน็ตกู ว่าจะถือระเบิดไฟปาใส่มันก็ดันโดนพวนฟันก่อน กูละเซ็งเลยกูนึกว่าบอท
ไปรับไม่ได้ ไปในกันแล้วใส่เลยไหม
ไอตัวที่กูยิงไม่ตายน่าจะเป็นตัวหมวกไมลอนที่มึงยิงตายข้างหน้าแหละ เพราะว่ากูรู้สึกว่าเมลอน มันก็ใส่เมลอนเหมือนกันตัวที่กูยิงไม่ตายอะ ไปดูได้ถ้าปืนมีสองกระบอกก็ใช่เลยอะ ถ้าปืนไอตัวนี้มีสองกระบอกก็ใช่อะ เฮ้ย เออสองกระบอกไอ้เหี้ยสองกระบอกชัดเจนเลยอย่าปาอย่าปามันเปิดจุด ไม่มีแล้ว เออจบแล้วล่ะ น่าจะหมดแล้วล่ะ
1 hour later.
กว่าจะหยิบระเบิดไฟขึ้นมาตีเดียวกัน เอ้ยออกออกออกไปหนูท่อออกไป
ออกได้ออกได้ออกได้
ไปไปเคเบิลไปเคเบิล
เพื่อนออกได้เพื่อนออกได้
เนี่ยเนี่ยกูไม่สื่อสาร
เพื่อน
เฮ้ย กูได้ยินเสียงปืน กูได้ยินเสียงปืนมาจาก120ไม่ใช่เหรอ มึงเดินออกไปดิมึงวิ่งมาทำไมกลับมาทำไมอ่ะ โอ้ยเฮีย บอดพูด มึงจะออกเคเบิลไหมน้องก็บอกเคเบิลออกได้โอ้ยเคเบิลกับเขื่อนนะมึงจะออกไหน
เพื่อน เพื่อนเราได้
เขื่อนออกได้น้องบอกออกได้ งั้นไปเขื่อนไปเขื่อนไปไปเขื่อนไปเขื่อน ไปไปเร็ว เออจะทำภารกิจคุ้มกันให้เพื่อน
ไอ้แฝงนี่มันไปเอา
จะเป็นบริการคุ้มกันให้เพื่อน
โอ้ไม่ใช่แฝงนี่หว่าคนแต่งเหมือนแฝงเลย
ไม่ใช่แคมป์ โอเคน่าจะข้างในน่าเป็นกระเป๋ารับกระเป๋าเหลือง กระเป๋าหนังวัว น่าจะมี กระเป๋าเก่ากระเป๋าเก่ากระเป๋าหนังวัวอยู่ข้างใน กูไม่ได้เอาหลอดฟ้ามาว่ะโทษทีเพื่อน มึงเอาปืนมึงเอาให้กูก่อนก็ได้เอาปืนมาให้น้องเขาถือก็ได้ ทิ้งปืนลงมาทิ้งปืนลงมาน้องน้องเก็บถือปืนไป ถือปืนไอ้หนูท่อไป
ส่วนไงอ่ะ
ไม่กูเก็บเองเก็บเองเดี๋ยวพี่เก็บเองก็ได้ครับ ไปคุ้มกันท่อไป หนักกว่าเดิมเหรอไปดิไปดิเดินไปเดินไป เฮียไม่ได้ช่วย โอ้ยไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย ทิ้งแค่นี้ไม่ได้ช่วยหรอก เอาไปไป กูว่าจะเพ่งไปทิ้งอยู่ในเขื่อน
เออเหมือนผมไปเลย
ไปไปเดินไปเดินไป น้องอย่าไปเลงไอ้หนูท่อดิเลงไปมองทางฝั่งอื่นอะ ไปน้องน้องรีบไปไปเขื่อนไป เข้าไปเขื่อนเผื่อนมาอีกฝั่งหนึ่ง ภารกิจคุ้มกันบริการเฮ้ยภารกิจบริการครับคุ้มกันเจ้านาย เฮ้ยอะไรวะ
บอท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 
ไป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  บอดบอดบอด
เสียง เสียงบอท
บอดลาดตระเวนบอดลาดตระเวนบอดลาดตระเวนโมซิน <laughs> ให้มันกลับมาเถอะคลังมึงมันจนไปนานละมึงเล่นเซตใหญ่มาหลายตาแล้วเพื่อน ไปเข้าไปเข้าไป เออ บริการเพื่อนมันเป็น เพื่อนมันเป็นลูกซองอะดิ
พี่ได้เล่นต่อไหม
ไอ้หนูท่อออกปะไอ้หนูท่อมันระดับเหมือนเดิม
พี่โมท่อมันมีอะไรยกให้ผมบ้างพี่น้ำอะไรก็ยกมาให้บ้างอยู่
ไป หนูท่อมันทิ้งหมดแล้วน้ำอะทิ้งหมดศพหมดแล้ว มันสับเซตมันมาเลย